สวัสดีครับมาเจอกับช่างต้ากันอีกแล้วนะครับมาดูวิธีการตัดทรงมัลเล็ตนะครับผมเซตด้านบนสไตล์ TwoBlock step แรกนะครับเราก็จะแบ่งผมด้านบนนะครับเพื่อให้เราเปิดฐานทรงหรือทำงานในส่วนของด้านล่างได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็แบ่งผมด้านบนให้เกิดเป็นร่องแสก ที่ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นใช้เบอร์ 1.5 นะครับ ขึ้นทรงมัลเล็ตด้านหลังเนี่ยเราจะปล่อยเป็นรากไทรไว้นะครับผมเราจะเปิดด้านข้างไปนะครับ เปิดสูงไปแบบนี้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมเราก็จะเปิดหลังใบหูนะครับเพียงเล็กน้อย เก็บผมด้านหลังที่เป็นรากไทรผมส่วนด้านหลังจะไว้ยาวหรือสั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับผมหรือว่าใครที่อยากจะตัดทรงมัลเล็ตแบบนี้นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะไว้รากไทรสั้นหรือยาวนะครับผมอันนี้ก็สั่งช่างได้เลย ด้านหลังนะครับผมเราก็จะตัดสั้นไปเลยนะครับอันนี้ลูกค้า request มาต้องการด้านหลังแบบสั้นๆนะครับผมเราก็จะตัดแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็จะมาเปิดฐานทรงขึ้นสูงแบบนี้เลยและก็ด้านหลังใบหูนะครับเราก็เปิดขึ้น นะครับสูงไปเลยนะครับ เราก็จะมาเก็บนวลตรงจรด้วยเบอร์ 0.5 ในการปรับฟันนะครับ แล้วก็ใช้หวีใหญ่ในการเชื่อมนะครับผมเชื่อมเบอร์เพื่อให้มีความ smooth ให้มีความขาวนวลกลืนของ ฐานทรงมัลเล็ตนั่นเองนะครับ จากนั้นก็เก็บขอบด้วยหวีใหญ่นะครับผมเก็บรอยเชื่อมนะครับด้านหลังใบหูเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับทรงมัลเล็ตเนี่ยด้านหลังใบหูรอยเชื่อมนะครับเราก็ต้องเก็บขอบให้นวลกลืนนะครับผมด้านหลังใบหูนะครับอย่าให้บานออกมาจนเห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับผม ด้านหลังใบหูประมาณนี้นะครับเอาให้นวลเอาให้กลืนนะครับผมเก็บขอบนะครับเก็บรอยเชื่อม ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ด้านข้างด้านหลังใบหูให้มีความ นวลกลืนนะครับผมและก็เชื่อม เป็นทรงเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมเราก็จะเดินหวีในลักษณะนี้เลยนะครับผม วางหวีในลักษณะนี้จากนั้นเดินนะครับเดินหวีขึ้นมาเก็บขอบนะครับ เพื่อให้ด้านหลังใบหูเนี่ยมีความนวลกลืนนะครับมารับกับฐานทรงด้านข้างนั่นเองนะครับผม step ต่อมานะครับผมเราก็จะใช้กันขอบ 5017 ของช่างต้านะครับลับคมเองนะครับผมอันนี้เราก็จะกันขอบด้านข้างนะครับให้คมนะครับผม เราก็จะมาเก็บรายละเอียดตรงรากไทรนะครับให้ดูนวลนะครับแล้วก็กันขอบ ให้เกิดเป็นเส้นนะครับที่คมชัดสำหรับหลังใบหูแบบนี้นะครับ กันย้ำๆนะครับกันให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันแบบนี้นะครับผม กันย้ำๆนะครับส่วนด้านหลังนะครับถ้าเป็นมัลเล็ต รากไทรสั้นนะครับเราก็จะกันด้านหลังนะครับ ให้เป็นรูปตัว U แบบนี้นะครับแต่ถ้าด้านหลังเนี่ยไว้ยาวนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องกันให้เกิดเป็นรูปตัว U แบบนี้นะครับผมก็ทำให้ทรงมัลเล็ตเนี่ยดูสวยงามนะครับผมดูเป็นทรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม นี่นะครับการให้เกิดเป็นเส้นเดียวกันนะครับให้ชัดเจน นะครับให้มองแล้วรู้เลยนะครับว่าเป็นทรงอะไรนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับของฐานทรงนะครับตรงไหนที่ยังไม่นวลนะครับเราก็เก็บรายละเอียดนะครับจากนั้นนะครับกันขอบนะครับ ตรงจอนะครับให้เกิดเป็นรูปสระอาแบบนี้นะครับผม กันย้ำๆนะครับผมดึงหนังเล็กน้อยนะครับกัน จากนั้นนะครับเราก็จะมากันขอบด้วยมีดโกนนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะดึงหนังให้ตึงก่อนเลยนะครับดึงหนังตั้งมีดแล้วก็ลากเบาๆนะครับ ดึงหนังตั้งมีดนะครับแล้วก็ลากเบาๆนะครับผมสายตาของเราเนี่ยต้องจดจ้องไปที่ปลายใบมีดนะครับผมไปตรงที่มุมที่เราจะกันขอบนะครับเพื่อ ทำให้การกันขอบด้วยใบมีดเนี่ยแม่นยำนะครับและเส้นก็จะคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมไม่ต้องลงน้ำหนักเยอะนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับ ลงน้ำหนักเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ความคมของใบมีดเนี่ยได้ทำงานนะครับ ด้วยตัวของใบมีดเองนั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จะมาเก็บด้วยเบอร์ 0.5 ที่เป็นฟันรองอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อเชื่อมเบอร์นะครับผม เพื่อให้จรเกิดความขาวนวลกลืนนะครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดนั่นเองนะครับผม ด้านบนนะครับผมเราก็จะปล่อยลงมาแบบนี้นะครับผมยาวมากๆนะครับเราก็จะซอยนะครับ ซอยด้านหน้านะครับผมในสไตล์ 2 block นะครับ ผมด้านหน้าเนี่ยก็ต้องไม่สั้นมากนะครับก็อยู่ประมาณคิ้วนะครับผม ซอยไล่เป็นช่อๆเลยนะครับผม เราจะแบ่งผมไว้นะครับไล่ช่อด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม นิ้วหนีบให้ตึงนะครับแล้วก็ตัดความยาวที่เราต้องการออกมานะครับ นิ้วหนีบให้ตึงแล้วก็ตัดความยาวที่เราต้องการออกมานะครับผมสำหรับทรงมัลเล็ตนะครับไม่เน้นสั้นนะครับผมแต่เราจะเก็บปลายให้ มีความพริ้วนะครับผมแล้วก็อย่าให้ดูหนาจนเกินไปนะครับ นิ้วหนีบแล้วก็ดึงให้ตึงจากนั้นก็ตัดปลายนะครับให้มีความเท่ากันนั่นเองนะครับผม เก็บปลายผมนะครับไล่ซอยนะครับผมให้รอบศีรษะเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับเราก็มาเช็คความยาวดูนะครับว่ามีความ หนาไหมนะครับผมถ้ามีความหนานะครับเราก็สามารถที่จะใช้หวียกตัดแบบนี้ได้เลยนะครับผมหวียกตัดแล้วก็หวีเช็คนะครับหวียกตัดไล่เป็นช่อๆนะครับเป็น layer เลยนะครับแล้วก็ หวีเช็คนะครับผมหวียกตัดแล้วก็หวีเช็คนะครับแบบนี้ก็จะทำให้การซอยเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเอง ตรงรอยเชื่อมนะครับในส่วนของด้านบนนะครับเราก็นิ้วหนีบดึงให้ตึงนะครับผมแล้วก็ตัดความยาวนะครับ เราก็จะมาซอยด้วยกรรไกรฟันปลานะครับ สับ1 2นะครับผม สับ1 2นะครับแล้วก็ย้ายที่นะครับเพื่อทำให้เส้นผมเนี่ยพริ้วนะครับไม่ดู หนาทื่อนะครับเหมือนทรงกลานั่นเองนะครับผม สับ 1 2 นะครับ การสับบางนะครับ เราก็ควรที่จะสับตรงปลายผมนะครับ 1 2 นะครับ แล้วก็ย้ายที่นะครับ สับให้เป็นช่อๆนะครับ ย้ายที่ สับให้รอบศีรษะนะครับผม 1 2 นะครับ แล้วก็ย้ายที่นั่นเองนะครับผม การสับบางก็จะช่วยนะครับทำให้เส้นผมเนี่ยพริ้วนะครับผม แล้วก็ทำให้ทรงเนี่ยดู smooth นะครับผม ดูไม่เป็นก้อนนะครับ ดูเป็นทรงเดียวกันนะครับ กับฐานทรงแบบนี้นั่นเองนะครับผม คนละคนเลยนะครับผม ทรง Two Block Mullet นะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดแชร์นะครับ และก็กดติดตามนะครับผมใน YouTube แล้วก็ในเพจให้กับช่างต้าด้วยนะครับผม และถ้าใครที่สนใจอุปกรณ์ตัดผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถที่จะสั่งซื้อกับช่างต้าได้เลยนะครับผม และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ